สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้แล้วก็ติดตามเจ๊ดำกับทีมงานได้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้ฝากด้วยแล้วกันนะจ๊ะอีหอยหลอดทุกคนนะจูบูจูบูไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่ดิวิชั่นหนึ่งของโซมาแพลบเฮ้โซมาเลียไอลีกบ้านี่ก็เตะทุกวันเหมือนกันนะแกสโคนะจ๊ะก็เปิดบ้านแพ้จีนโยไป หนึ่งสอง ต่อกันที่พรีเมียร์ลีกของลิช้างเฮ้ลิเบียเออเมื่อคืนนี้ทางด้านของอัลอันดาลุสนะจ๊ะก็เปิดบ้านเอาชนะอัลโมรูชไป สองศูนย์ พรีเมียร์ลีกของเลบา เลบานอนนะจ๊ะเมื่อคืนนี้นะเรซิ่งเบรุตนะก็เสมอกับฉบับอัลกาซีเอไป หนึ่งหนึ่ง อีนี้มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีกนะจ๊ะยักษ์นะแล้วก็ยักษ์เอวนะจ๊ะเมื่อคืนหนึ่งคู่นะกัวเปิดบ้านเฉือนโอดิชาไปสองประตูต่อหนึ่งนะจ๊ะยักษ์นะแล้วก็ยักษ์เอวฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะจ๊ะสโมสรของเรานะก็มีบุรีรัมย์เมื่อวานนี้เอาชนะกัวลาลัมเปอร์ไป หนึ่งศูนย์ เข้าไปเจอกับ บี จี มันสปยะค่ะอ่ะไปดูกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะจ๊ะฟิออเรนติน่ากับอินเตอร์มิลานนะเตะกันเมื่อคืนนี้หลังจากจะดำอัดคลิปนี้เพราะนั้นผลเป็นยังไงดูได้เลยทิ้งท้ายกันที่ฟุตบอลลีกครับของอังกฤษนะจ๊ะพี่พรีอภิมุมามหามหน่อยทุกคนผมใช้รู้การไม่ผมใช้ไม่รู้ใช้ไม่รู้ไม่รู้เขายิงไม่ไม่ไม่รู้ไม่ไม่ไม่ได้ผมไม่เก่งตีจับ ลิเวอร์พูลนะจ๊ะดวลกับท็อตแนมฮอสเปอร์พักพลังประชาไก่นะผลเป็นยังไงดูที่หน้าจอและใครเข้ารอบก็เบิ่งเอาตีลาอ่านั่นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะ ใครมี plan ทัวร์ดูบอลห้ามพลาด สองพันยี่สิบห้า นี้นะจ๊ะ เจ๊ดำขอชวนทุกคนบินลัดฟ้าไปอังกฤษด้วยกันกับ Real Fan Travel and Sport นะ ที่จะพาทุกคนไปเชียร์ติดขอบสนามแบบจัดเต็มทั้ง สอง แมตช์ได้แก่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลเจอกับเอเวอร์ตันนะ ถือว่าเป็นสองดาร์บี้แมตช์ที่สุดมันแน่นอนนะพวกแกนะ เพราะมีกิจกรรม special สุดว้าวคือไปลงเล่นในสนามซ้อมของลิเวอร์พูลในทัวร์ Ultimate Experience ที่มีแค่ปีละ สอง ครั้งเท่านั้นนะจ๊ะ หนึ่งถึงเก้า เมษายน สองพันยี่สิบห้า นี้นะ รีบจับจองทักกันเข้ามาได้เลยในเพจ Real Fan Travel and Sport ลิงก์เพจและเว็บไซต์จะดำแปะไว้ใต้คลิปให้เรียบร้อยนะจ๊ะ และนอกจากดูบอลแล้วเนี่ย เรายังมีกิจกรรมอื่นๆอีกจัดเต็มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวเมืองแบล็กพูลเมืองตากอากาศริมทะเลทางตอนเหนือของเมืองลิเวอร์พูลนะจ๊ะ ทัวร์สนามแอนฟิลด์โอลด์แทร็ฟฟอร์ดช้อปปิ้งย่านใจกลางเมืองลิเวอร์พูลและอีกเยอะมากๆในโปรแกรมทัวร์นี้นะ เจ๊บอกเลยโปรแกรมเที่ยวเจ๊ได้มาประมาณ สิบ กว่าหน้ากระดาษ เอ สี่ นะพวกแกนะ บอกเลยว่ามากับ Real Fan จัดหนักจัดเต็มแน่นอนฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ย้ำนะเราจะเดินทางกันวันที่ หนึ่งถึงเก้า เมษายน สองพันยี่สิบห้า นี้นะจ๊ะ ช่องทางการติดต่อสอบถามเข้าไปกันได้เลยนะที่เพจ Real Fan Travel and Sports หรือง่ายๆ เลื่อนลงไปด้านล่างจะดำแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ แอดไลน์กันไปได้นะที่ แอท เรียลแฟน เจ็ดแปดเก้า หรือสะดวกโทรได้เลยที่ ศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หก ห้า เก้า สอง แล้วเจอกันนะจ๊ะ ไปดูบอลกับเจ๊ดำมันแน่นอนนะจ๊ะ อะไรจุกรู ทีนี้ไปต่อที่ข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะพวกแกนะ ไปเริ่มที่เรื่องราวของมาคัสเดอะมุ่งแรชฟอร์ด เอ็ม บี อี ไปสบายเดี๋ยวกูถีบหงายท้องหงายไส้นะจ๊ะ อดีตตัวรุกทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ยืมตัวไปอยู่กับแอสตันวิลล่าเรียบร้อยนะจ๊ะ ด้วยสัญญาจนจบฤดูกาลนี้และมีออปชั่นซื้อขาดที่ สี่สิบ ล้านปอนด์เนี่ยก็ยังไม่วาย นักข่าวมาถามรูเบนอโมริมเดอะหนวดกุนซือของยูไนเต็ดวัย สี่สิบ ขวบเนี่ยเรื่องของแรชฟอร์ดอีกแล้วอโมริมแม่งก็ตอบบอกโอ้โหพี่เอางี้ไปถามอูไนเอเมรี่คนอู่ทองแล้วกันเพราะเขาย้ายไปอยู่กับอูไนแล้วเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วโอ้โหก็มีการแบบว่าตอบแบบสัพยอกนักข่าวเล็กน้อยเพราะว่าตั้งแต่ drop แรชฟอร์ดไปเนี่ยนะสิบสาม นัดหลังสุดที่แรชชี่ไม่ได้ลงให้ยูไนเต็ดเลยก่อนจะย้ายไปอยู่วิลล่าเนี่ยเรื่องของแรชฟอร์ดแม่งถูกถามในทุกๆ press conference ไม่ว่าจะเป็นเกมยุโรปเกมบอลถ้วยเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเรื่องของทีมเรื่องความพร้อมแม่งถามน้อยมากถามแต่เรื่องแรชชี่นี่แหละและนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งก่อนเกม เอฟ เอ คัพรอบ สี่ คืนนี้ตีสามที่จะเตะกันที่โอลด์แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทสปาดวลกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะโดยรีมให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังที่มีนักข่าวถามเรื่องแรชชี่อีกแล้วนะเออก็อย่างที่รู้บอกนั่นละก่อนหน้านี้นะว่าเราก็สู้เพื่องานของเราละก็เดี๋ยวก็ต้องรอละว่าซัมเมอร์นี่จะเป็นยังไงโฟกัสไประวังเนี่ยก็มีผู้เล่นเท่านี้ก็ลุยไปเท่านี้ละเออก็ต้องขอบคุณด้วยที่ตอนเนี้ยน้องมุ่งเนี่ยนะไปอยู่กับพี่อูไนแล้วที่เบอร์มิงแฮมเพราะฉะนั้นเนี่ยถามกันเรื่องน้องแรชชี่นุ่นนี่นั่นเนี่ยไปถามอูไนไปถามนุ่นเลยพี่อูนั่นนะเพราะว่ารู้เนี่ยโฟกัสแค่นักเตะของเราเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็บอกกันตรงๆตามนี่เราก็อยากจะหานักเตะที่เล่นในตำแหน่งที่ต่างๆนั่นแหละเพียงแต่ว่าเวลาตอนนี้มันไม่เหมาะสมก็ต้องรอนู่นนะซัมเมอร์นั่นละเออเนาะก็พยายามหวังอยู่ว่าเอออามัดทำประตูได้มากขึ้นเดอะยั่วทำประตูให้มากขึ้นเมนูทำประตูให้มากขึ้นก็พัฒนากันทั้งทีมนั่นละยังพอมีเวลาเหลือในฤดูกาลนี้ทำแบบนั้นอยู่ส่วนเรื่องแรชฟอร์ดไปถามพี่อูนู่นนะ <laughs> ก็ถือว่าโยนเลยเรียบร้อยเพราะว่ามันก็ไม่ได้อยู่กับทีมแล้วสำหรับแรชชี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาถามอีกมันก็เท่านั้นน่ะสู้ไปถามอูไนเมอรี่ดีกว่าว่าการซ้อมของแรชชี่เป็นยังไงมีโอกาสจะได้ลงสนามเอฟเอคัพที่จะเจอกับสเปอร์ในวันสุดสัปดาห์นี้หรือเปล่าอะไรแบบนั้นน่าจะดีกว่านะจ๊ะทีนี้อีกหนึ่งคนนะที่เจ็บแล้วเจ็บเล่าเฝ้าแต่เจ็บกลับมาปุ๊บเดี๋ยวเจ็บไปซ้อมปุ๊บเดี๋ยวเจ็บจะฟิตกลับมาปุ๊บเดี๋ยวเจ็บสำหรับลุคเดอะสเลนเดอร์ผอมเพรียวชอนะจ๊ะแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะซึ่งไม่ได้ลงเล่นให้กับยูไนเต็ดมาเกือบปีแล้วเจ็บมาอย่างต่อเนื่องและ สิบหก นัดหลังสุดเนี่ยนะไม่ได้เล่นเลยแต่กลับมาเล่นในยุคของรูเบนอโมริมเนี่ยเป็นตัวสำรองแล้วก็เจ็บไปอีกนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเนี่ยไปฟื้นตัวจากการบาดเจ็บเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกกระดูกยุงกระดูกเปราะใช้คำนี้แล้วกันแล้วมันก็มีข่าวมาว่าเจ็บเพิ่มอีกสี่สัปดาห์ปรากฏว่าล่าสุดรูเบนอโมริมก็ให้สัมภาษณ์บอกว่ามีการเจ็บเพิ่มจริงๆตอนฟื้นตัวจากการบาดเจ็บครั้งก่อนแต่ไม่ได้หนักขนาดนั้นแล้วก็จะระมัดระวังในการเลือกใช้นักเตะอย่างลุคเดอะเซนเตอร์ผอมเพรียวชอในการลงสนามให้แมนยูไนเต็ดในช่วงหลังจากนี้นั่นเองนะจ๊ะโดยรูริมบอกแบบนี้นะบอกว่าอืมรู้ว่าก็บอกตรงๆนั่นแหละว่าน้องชอเนี่ยนะมีปัญหาเล็กน้อยที่มันติดตามมาจากอาการบาดเจ็บครั้งที่แล้วนั่นละทีนี้เราก็ต้องระมัดระวังในการใช้งานเข้านั่นละก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าไม่ได้เจ็บหนักเออก็ได้ตามนั้นเด้อเชื่อกันบ้างเนอะก็ก่อนนั้นมันมีข่าวว่าเจ็บสี่สัปดาห์ไงเออเขาก็เลยไปถามซ้ำปรากฏว่าเจ็บจริง แต่เป็นการเจ็บแบบที่มันนิดๆหน่อยๆในช่วงการ setback ที่จะกลับมาฟิตอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะเอาหายไวๆนะอีชอนะโอ้โหหายหน้าหายตาไปได้จำหน้าแทบไม่ได้แล้วนะเนี่ยทีนี้พี่หนึ่งคนนะจ๊ะที่น่าจะมีบทบาทในเกมรับของยูไนเต็ดในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้เยอะเลยสำหรับแนวรับวัยสิบเก้าปีชาวฝรั่งเศสอย่างเลนี่สีเหลือง yellow เฮ้โยโร่นะจ๊ะเซนเตอร์แบ็กรายนี้ย้ายจากลีลมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดเนี่ยด้วยค่าตัวห้าสิบสองล้านปอนด์สัญญาห้าบวกหนึ่งปีนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็เป็นการเซ็นสัญญาที่ต้องบอกว่าไปแย่งชิงมาจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดได้ตอนนั้นแฟนยูไนเต็ดก็โอ้โหกระพือปีกกันใหญ่ดีใจนะได้นักเตะ wonderkid แบบนี้มาแต่กลายเป็นว่าตอนนี้ลงเล่นไปทั้งหมดเนี่ยนะสิบห้านัดตั้งแต่ประเดิมสนามเมื่อเดือนธันวาคมเนี่ยก็ยังคงปรับตัวอยู่ตลอดกับระบบ สาม สี่ สาม ของรูริมนะจ๊ะล่าสุดไปสัมภาษณ์พอดแคสต์ของริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังปากเป็ดของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะก็ให้สัมภาษณ์เรื่องการยกระดับและพัฒนาตัวเองในการเป็นกองหลังที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกให้ได้นั่นเองโดริโอเนี่ยก็ถามก่อนเขาบอกว่าอ่าน้องโยพี่ถามหน่อยได้ไหมว่าไอการศึกษาคู่แข่งเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนแต่สำหรับพี่พี่ว่ามันสำคัญนะสมัยที่พี่ค้าแข่งอยู่เนี่ยนะพี่ต้องเจอผู้เล่นเยอะแยะไปหมดนะพี่ก็จะบอกนักวิเคราะห์ของทีมเลยว่าเอางี้ขอคลิปส่งมาหน่อยนะคลิปที่มันเป็นคลิปหลุด OnlyFans ต่างๆนานาส่งมาหน่อย ไม่ใช่อย่างนั้นคลิปกองหน้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยส่งมาจังหวะที่เขา assist จังหวะที่เขาเคลื่อนที่จังหวะที่เขาทำประตูหาช่องวิ่งเนี่ยส่งมาเลยเดี๋ยวพี่จะดูเลยและพวกน้องทำแบบที่พี่ทำหรือเปล่าริโอถามแบบนี้โยโร่ก็ตอบแบบนี้เขาบอกว่าใช่ฮะพี่ลีฮะโยว่ามันสำคัญมากเลยฮะตอนนี้เรามีกลุ่ม WhatsApp ของนักเตะนะฮะเพราะฉะนั้นกองหลังทุกคนที่จะได้ลงสนามเนี่ยนะฮะจะได้รับคลิปของกองหน้าทุกคนเลยฮะที่เราจะเจอในนัดถัดไปนะฮะการเคลื่อนที่การวิ่งช่องการทำประตูการวางเท้ายิงถนัดเท้าไหนชอบเล่นสไตล์ไหนเนี่ยนะฮะน้องโยกับเพื่อนๆกองหลังได้เห็นหมดแล้วฮะนอกจากนั้นเนี่ยนะฮะโยเนี่ยนะฮะมีนักวิเคราะห์ส่วนตัวอีกคนหนึ่งด้วยฮะที่จะคอยมาเคี่ยวเข็นโยต่างหากเลยฮะกับคลิปต่างๆเนี่ยมาช่วยโยวิเคราะห์ว่าโยจะต้องรับมือยังไงนะฮะเพราะนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้นะฮะโยมีโค้ชสมัยอยู่ที่ลีลอ่ะเขาเคยทำงานกับโยแล้วตอนนี้ก็ยังทำแบบนั้นอยู่นะฮะเฉพาะเวลาที่เราได้ครองบอลจะออกบอลยังไงจะเคลื่อนที่ยังไงการเล่นบอลยาวบอลสั้นหรือแม้กระทั่งการจับบอลลงเล่นบอลแรกบอลสองเนี่ยนะฮะทุกเรื่องเราพัฒนาอยู่มันสำคัญมากเลยฮะพี่ลีโอ้โหนี่ขนาดดูคลิปเยอะขนาดนี้ยังวิ่งตามเขาไม่ค่อยทันเลยนะแต่ก็นั่นแหละในวัยแค่สิบเก้าปี mindset แบบนี้วิธีคิดแบบนี้การศึกษาการพัฒนายกระดับตัวเองอยู่แบบนี้ตลอดถือว่าทำได้ดีมากสำหรับเลนี่สีเหลือง yellow เฮ้โยโร่นะจ๊ะไปกันต่อไปดูกันที่ยูรนันอาราไดส์ <laughs> บิ๊กแซมอาราไดนะจ๊ะกุนซือจอมเก๋าเลยแล้วก็ออกมาแนะนำเวนวัสซ่าสุกรโลกันรูนี่นะจ๊ะตำนานกองหน้าของแมนยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษเนี่ยนะที่ไม่ค่อย work กับการคุมทีมล่าสุดก็ออกจากพลีมัธอาร์กายมาแบบที่คุมทีมห่วยแตกสิ้นดีเนี่ยนะบอกให้กลับไปรับงานกับแมนยูไนเต็ดก็แล้วกันในฐานะโค้ชกองหน้าเออบิ๊กแซมเนี่ยนะให้สัมภาษณ์ในพอดแคสต์ของ Footy Accumulator No Tippy Tappy Football นะเขาบอกเรื่องของรูนี่ไว้แบบนี้น่าสนใจเหมือนกันนะบิ๊กแซมบอกเลยบอกว่าเออมันก็มีหลายเรื่องนะที่แซมว่าเออน้องเวนเนี่ยน่าจะทำได้นั่นคือโค้ชกองหน้าที่ดีอ่ะไอ้น้องเวนเนี่ยนะโอ้โหมันเป็นกองหน้าที่ดีระดับตำนานตัวแซมเองสมัยเป็นโค้ชเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยแซมก็ต้องมีกองหน้าเอาไว้สำหรับเกมรุกเลยมันต้องเพิ่มเติมเพิ่มเข้ามาเป็นเรื่องดีอยู่แล้วและระดับรูนี่เนี่ยเป็นระดับนี้เนี่ยนะเอาเป็นว่าไม่ต้องบอกยูไนเต็ดหรอกยูไนเต็ดรู้ดีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องให้สัญญา full time เขาหรอกก็ให้แบบ part time เข้าไปช่วยฝึกสักเดือนสองเดือนสามเดือนก็ว่ากันไป หลายต่อหลายครั้งเนี่ยเวนรูนี่สร้างสิ่งมหัศจรรย์มาตลอดนะเพราะนั้นเนี่ยเขาเสพติดฟุตบอลอยู่แล้วเขาน่าจะช่วยยูไนเต็ดได้แซมมองแบบนั้นนะโอ้เขาคลั่งไคล้ฟุตบอลคลั่งไคล้การพังประตูและเขาน่าจะพร้อมเดินทางไปทำงานให้ยูไนเต็ดได้เออเว้ยมองไปมองมาถ้าไม่คิดมากนะแต่ยะดำมองว่ารูเบน อโมริมไม่เอาหรอกเพราะว่าเขาไปเอาทีมงานเข้ามาจากสปอร์ติ้งลิสบอนตั้งห้าคนน่ะแล้วก็ปลดคนของยูไนเต็ดออกรูทฟานิสรอยก็ออกไอ้ครั้นจะไปดึงรูนี่มามันก็กระไรอยู่นะเพราะนั้นก็ต้องรอดูว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่นี่เป็นแค่ความคิดแล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวของบิ๊กแซมอาราไดนั่นเองนะจ๊ะซึ่งยะดำแอบเห็นด้วยเล็กๆนะนำไปเล่นไปนะเผื่อๆมาช่วยนะไอ้พวกโจชัวเดอะลีลาเซิร์กเซ่หรือลาสมุดเดอะสกินชิพฮอยลุนอาจจะยิงประตูเยอะขึ้นมาก็เป็นได้อ่ะไปต่อที่คู่แข่งของยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้นะจ๊ะนั่นคือเลสเตอร์ซิตี้ของพี่ม้าฮีกับกับรุดเฟสรอยนะอดีตกุนซือชั่วคราวของยูไนเต็ดและปัจจุบันทำงานกับเลสเตอร์เนี่ยก็ส่งสัญญาณไปที่รูเบนอโมริมนายใหญ่ของแมนยูไนเต็ดบอกว่าอืมรู้ไส้รู้พุงมีประวัติมีตำนานอยู่ด้วยกันตั้งสมัยเป็นผู้เล่นนะเป็นตำนานดาวยิงด้วยผู้ช่วยโค้ชด้วยและเป็นกุนซือชั่วคราวด้วยรู้หมดทุกอย่างเออรุดฟานิสรอยบอกแบบนี้เขาบอกว่าอีกับกับกับม้าว่านะมันเป็นเรื่องพิเศษนะที่ม้าได้กลับมาที่ยูไนเต็ดอีกรอบหนึ่งนะเพราะอะไรรู้ไหมม้าเนี่ยนะมีประวัติศาสตร์กับยูไนเต็ดทั้งในฐานะตำนานนักเตะฐานะผู้ช่วยโค้ชและฐานะโค้ชกุนซือชั่วคราวด้วยแต่โฟกัสของม้าเนี่ยอยู่ที่นักเตะของม้าและทีมของม้าเราจะทำให้ดีแสดงจุดยืนแสดงตัวตนว่าเราจะเล่นได้แค่ไหนเนี่ยนะการต่อสู้อย่างเต็มที่สปิริตและจิตวิญญาณมันเต็มที่ม้าดีใจที่ม้าเนี่ยนะไม่ต้องวิเคราะห์ยูไนเต็ดหรอกให้อโมริมเขาทำไปก็แล้วกันนะเพราะอะไรรู้ไหมม้าเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีเพื่อเจอกับพวกเขาแล้วม้ารู้จักแมนยูไนเต็ดเป็นอย่างมากโอ้โหเอ้าเดี๋ยวรอดูคืนนี้ตีสามตรงนะว่าเอฟเอคัพรอบสี่ใครจะผ่านเข้าสู่รอบห้าไปรูฟเฟสรอยยืนยันว่าเขารู้จักยูไนเต็ดเป็นอย่างดีเดี๋ยวดูซิว่าจะดีจริงหรือเปล่าพี่หมา อ่ะไปต่อที่อาร์เนอร์เดอะเนอร์สล็อตกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะเทรนเนอร์คนเก่งของพวกพี่พรีลิเวอร์พูลนะก็ยืนยันบอกว่าเขาไม่ได้กังวลเลยเกี่ยวกับการเสริมทัพในเดือนมกราคมที่ปิดตลาดไปเรียบร้อยหรือแม้แต่ในซัมเมอร์ที่ผ่านมารวมไปถึงซัมเมอร์ข้างหน้าด้วยเพราะเขาเชื่อมั่นในตัวลูกทีมที่เขามีอยู่ที่เขารับช่วงต่อมาจากอดีตกุนซือลิเวอร์พูลอย่างเดอะนอร์มวันเยนคล็อปนั่นเองนะจ๊ะโดยสล็อตให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกเลยว่าโดยเดิมแล้วนั้นนะครับพ่อจ๋าแม่จ๋าบรรดาพ่อยกแม่ยกของเนอร์แล้วก็ของทีมงานของเนอร์นะครับเนอร์เนอร์บอกเลยนะครับบางทีนะครับผู้จัดการทีมหลายๆคนเนี่ยนะครับไม่ได้มีทีมที่ดีแบบที่เนอร์มีนะครับเนอร์นักเตะเนี่ยนะครับแสดงให้เนอร์เห็นทุกคนเลยครับว่าเนอร์ไว้ใจเขาได้นะครับเนอร์และเป็นเรื่องที่ถูกต้องด้วยครับเล่นบาดเจ็บระยะยาวเราก็ไม่ค่อยมีนะครับโอเคแล้วครับมีบางคนหายไปบางคนก็กลับมานะครับหลายคนอยู่หลายคนพักไปก็ไม่เป็นไรนะครับเนอร์เพราะว่าทุกคนจะพร้อมเพื่อทีมแน่นอนนะครับไม่มีเหตุผลแล้วครับที่เราจะต้องเสริมทกเสริมทัพอะไรเนี่ยนะครับไม่เป็นไรเลยครับเนอร์เราจำเป็นต้องมีโอกาสในตลาดนักเตะที่มันเหมาะสมนะครับเนอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดึงจอจอชมามาดัชวิลลี่เข้ามาคนเดียวเคียซ่าในช่วงซัมเมอร์แค่นั้นเองนะครับเนอร์เพราะนั้นตลาดมกราไม่เป็นไรครับเนอร์เพราะจะแม่จ๋า ซึ่งถ้าดูแล้วก็เป็นไปตามที่เขาว่าเพราะว่าเสริมให้เคียซ่าและเคียซ่าก็เป็นตัวสำรองนะไม่เป็นตัวหลักนะส่วนมามาดัชวิลลี่ก็ยังไม่ได้ย้ายมาด้วยนั่นเองนะจ๊ะสำหรับพวกไปเปรลิเวอร์พูลน่าอิจฉาจังเลยไปต่อที่กุนซือที่มีลุ้นแชมป์ในฟุตบอลถ้วยอังกฤษฤดูกาลนี้เรียบร้อยนั่นคือเอ็ดดี้ฮาวกุนซือจอมง่วงของสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะจ๊ะเจ้าตัวพาทีมเข้าชิงคาราบาวคัพอีกรอบหนึ่งแล้วจากสองปีก่อนชิงกับแมนยูไนเต็ดและพลาดท่าไปเนี่ยนะเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นเนี่ยครั้งนี้ไปรอชิงเรียบร้อยซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่าคู่ชิงของนิวคาสเซิลจะเป็นลิเวอร์พูลหรือจะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์นะจ๊ะเอ็ดดี้ฮาวบอกว่าเขาจะเรียนรู้ประสบการณ์จากครั้งนั้นเนี่ยนะที่แพ้ให้ยูไนเต็ดไปเนี่ยนะเพื่อสิ้นสุดการรอคอยที่ยาวนานกว่า ห้าสิบหก ปีนะสำหรับนิวคาสเซิลนะจ๊ะเอ็ดดี้ฮาวให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังพาทีมเข้าชิงนะเขาบอกเลยว่า เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่อะพี่เข้าชิงอะ ก่อนหน้านี้มันเหนือความคาดหมายแต่ตอนนี้ เราชิงบ่อยเออก็ดีไม่เรื่องเซอร์ไพรส์แล้วฮาวว่ามันน่าคู่ควรอะกับการลุ้นแชมป์ครั้งนี้เราจะทุ่มเทอย่างเต็มที่แล้วมีประสบการณ์จากคราวที่แล้วมาหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยฮาวว่าการไปเยือนเวมบลีย์ครั้งนี้เราจะทำได้ดีแน่นอนนะก็ต้องพยายามให้อย่างหนักเลย ก็ เข้าชิงอีกแล้วตามนี้แหละมีประสบการณ์แล้วหวังว่าจะทำได้ดีในครั้งนี้ ไปนอนกันนะ โอ้ ตื่นก่อนนะเอ็ดดี้ฮาวกุนซือจอมง่วงนะจ๊ะอ่ะรอดูนะว่าการชิงถ้วยลีกครับในฤดูกาลนี้นิวคาสเซิลจะทำลายอาถรรพ์ที่รอมานานกว่า ห้าสิบหก ปีได้หรือเปล่ากับการคว้าแชมป์เมเจอร์นะจ๊ะไปต่อที่ลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวอย่างแอนโทนีเดอะโรซิงกอร์ดอนนะจ๊ะตัวรุกทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสาม ปีนะซึ่งเป็นกำลังสำคัญของนิวคาสเซิลในยุคนี้เลยเนี่ยนะและพาทีมผ่านไอ้ปีศาจแดงอาร์เซนอลเข้าไปชิงคาราบาวคัพได้เรียบร้อยเนี่ยนะเจ้าตัวบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องถ่อมตัวไว้ Stay humble อะโอ้ประโยคนี้ทำไมมันใช้กันบ่อยเหลือเกินช่วงหลังนะกอร์ดอนบอกแบบนี้หลังเอาชนะอาร์เซนอลได้ สองศูนย์ ในสกอร์รวม สี่ศูนย์ เข้าไปชิงเนี่ยนะจ๊ะเขาบอกเลยบอกว่าอ่าก็ว่าเราต้องถ่อมตัวไว้นะพี่เพราะอะไรรู้ไหม Stay humble เออคุณคุณนะพี่นะเราทำผลงานได้ดีแล้วแล้วมันก็มีบางเกมที่เราทำผลงานได้ไม่ค่อยดีมันเป็นแบบนี้แหละพี่เรากลับมาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วเราต้องมุ่งมั่นและโฟกัสกับนัดถัดไปที่มันอยู่ข้างหน้าเรานะไอเรื่องการถ่อมตรงถ่อมตัวอะไรแบบนี้นะเราต้องพยายามเรียนรู้ด้วย ก็ถือว่าไม่รู้แซวป่ะนะก็บอกว่าภาษาอังกฤษคือ it's important to stay humble now หรือว่า stay humble มันเป็นประโยคที่ใช้กันบ่อยๆช่วงนี้นะไปดูที่ผู้แพ้ในรอบรองชนะเลิศทั้งสองเลกอย่างไอ้เป็นใหญ่แฟนเป็นอย่างอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้ากุนซือมาเข้มกันบ้างนะล่าสุดยอมรับแล้วบอกว่าความเฉียบขาดเฉียบคมเนี่ยสู้สาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลไม่ได้นะจ๊ะแต่ก็ยังปลุกเร้าลูกทีมบอกเฮ้ยเดี๋ยวไปเก็บตัวนะเติมพลังชาร์จแบตกันให้เต็มที่ไปที่ดูก้านเฮ้ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะจ๊ะในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้จะได้กลับมาแบบเฟรชชี่สุดๆนะเพราะว่าอาร์เซนอลนั้นได้เบรกสิบวันเอฟเอคัพตกรอบไปแล้วก็เลยไม่มีเกมนะจ๊ะจะเตะอีกทีนู่นเลยนะสัปดาห์นู้นเลยเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในเกมเยือนนะกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะอาร์เตต้าสัมภาษณ์แบบนี้หลังแพ้นิวคาสเซิลสกอร์รวม ศูนย์สี่ ตกรอบรองชนะเลิศลีกคัพไปเนี่ยเขาบอกว่าเออต้าว่าต้าคาดหวังนะพี่นะก็คิดว่าจะพลิกสถานการณ์ได้แต่เราทำไม่ได้ก็ต้องตามนั้นแหละเราเกือบจะทำประตูได้แต่คู่แข่งก็ฉวยโอกาสได้ดีแล้วเกมก็เปลี่ยนไปสถานการณ์แบบนี้เราต้องยิงประตูคืนให้ได้แต่เราก็ทำไม่ได้ ความเฉียบขาดเฉียบคมเราในพื้นที่สุดท้ายมันไม่มากพอพี่แล้วก็โดยเฉพาะพอเกมมันเริ่มจะเข้าที่เข้าทางของเขาเนี่ยบอลเป็นบอล direct แล้วแล้วเราก็ไม่นิ่งพอเนาะเพราะนั้นนั่นคือความแตกต่างคือความเฉียบคมนั่นแหละหลังจากนี้เนี่ยนะเราก็ต้องยอมกลืนเลือดไปผลการแข่งขันที่มันลำบากลำบนเนี่ยมันผ่านไปแล้วช่างมันเราเจองานยากก่อนหน้านี้แล้วเราก็พลาดในเลกที่สองเราทำอะไรมากไม่ได้แล้วเราต้องมองไปข้างหน้าความพ่ายแพ้ครั้งนี้นะเราต้องเก็บเป็นประสบการณ์และพัฒนาต่อไปเราจะไปเก็บตัวที่ดูไบเติมพลังชาร์จแบตให้เต็มเหนียวแล้วจะกลับมาลุยอีกครั้งเพราะฤดูกาลนี้ยังมีรายการอีกหลายรายการให้เราลงเล่นนะฮะก็ไปพักผ่อนกันสิบวันเต็มๆสำหรับไอ้ปืนใหญ่แฟนเพลงอาร์เซนอลนะจ๊ะทีนี้มันก็มีนักวิจารณ์อยู่แล้วกูรู้มั่งกูไม่รู้มั่งนะจ๊ะล่าสุดหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินอย่างแกรี่เนวิลตำนานกองหลังของทีมชาติอังกฤษและแมนยูไนเต็ดก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การไม่คมหรือว่าความเฉียบขาดเฉียบคมของแนวรุกอาร์เซนอลที่มันหายไปสุดท้ายแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไป ศูนย์สอง สกอร์รวมสองเลก ศูนย์สี่ เนี่ยตกรอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพไปเนี่ยนะจ๊ะแกรี่บอกแบบนี้บอกว่าเออในว่าเนเห็นนะจุดอ่อนในกองหน้าของอาร์เซนอลเนี่ยมันชัดเจนเมื่อเรามองคู่ต่อสู้ของอาร์เซนอลไม่ว่าทีมไหนก็ตามเนี่ยเพราะนั้นพวกเขาต้องเสริมกองหน้าอาชีพในซัมเมอร์นี้รู้แหละเข้าใจว่าอยากจะได้นักเตะที่อยากได้จริงๆที่มันตรงสเปคที่มันตามแท็กติกจริงๆอะนะแต่ในเมื่อก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเขายื่นซื้อโอลิวัตกินส์แปลว่าอะไรแปลว่าพวกเขารู้ดีอาร์เซนอลรู้ดีว่ากองหน้าเขาดีไม่พอก็เลยอยากได้วัตกินแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ตัวมาเพราะนั้นซัมเมอร์นี้ต้องลงตลาดเพื่อซื้อกองหน้าเชื่อเน่ <laughs> รอดูว่าอาร์เซนอลจะทำอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกไปมกราคมที่ปิดตลาดไปเนี่ยยื่นซื้อโอลิวัตกินถึงหกสิบล้านปอนด์นะแต่แอสตันวิลล่าไม่ขายเพราะเพิ่งปล่อยตัวยอนดูรันไปอัลนัสเซอร์ในซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะจ๊ะไปดูเรื่องราวของลูคัสปาเกตตาปาเกตตาเกลามเกตตากันบ้างอะไรกัน playmaker ทีมชาติบราซิลของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะแบร์รี่ซิลแมนนั้นหนึ่งในตัวแทนของลูคัสปาเกตาออกมาเปิดเผยเผยเผยว่าปาเกต้าเนี่ยตกลงสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม แต่ดันมีคดีเรื่องของการพนันที่มันดันเกมขึ้นมานั่นเองนะที่อาญาติไปแทงพนันนู่นนั่นปาเกต้ามีส่วนรู้เห็นแล้วก็ว่าไปนะที่เขาสืบสวนแล้วก็ผ่านคดีไปเรียบร้อยกับ เอฟ เอ นั่นเองนะจ๊ะซึ่งซิลแมนเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าโอ้พี่ดีลมันจบแล้วแล้วพอดีมันเกิดเรื่องการพนันนั่นแหละที่ เอฟ เอ เขาแจ้งมานั่นแหละดีลนั้นมันก็เลยต้องล่มไปเพราะว่าซิลเองนะนะพาเขามาที่เวสต์แฮมแล้วเขาเล่นดีมากเขาอยู่ใน list รายชื่อที่แมนซิตี้อยากได้มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ที่ฝรั่งเศสที่เขาไปอยู่กับลียงลีเยิงอะไรแล้วล่ะตอนนั้นเราไม่รู้สุดท้ายเขาไปอยู่กับเวสต์แฮมซิตี้ก็ยังสนใจตัวเขาอยู่นะผลผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสโมสรใหญ่ก็ติดต่อมาแต่ช่วงนั้นเนี่ยมันแหมพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกไปเกมซะก่อนเรื่องการพนันนะนะตอนนี้เขากลับมาทำผลงานได้ดีเหมือนช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็หวังว่าสถานการณ์นี้มันจะหายไปและเขาอาจจะได้เป็นส่วนหนึ่งของแมนซิตี้ก็เป็นได้อ่ามีบอกใบ้ทายคำนะไม่แน่ซัมเมอร์นี้ซิตี้อาจจะกลับมาไล่ล่าตัวลูคัสปาเกตตาปาเกตตากันมาลาเกตตากันอีกรอบก็เป็นได้นะจ๊ะไปดูกันที่ ซี อี โอ ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะล่าสุดได้สัมภาษณ์หลายเรื่องนะวันก่อนเรื่องกรรมการเรื่อง วี เอ อาร์ เรื่องอะไรแล้วแต่วันนี้เรื่องการฉลองประตู หรือท่าดีใจ เขาบอกว่าถ้าไปเยาะเย้ยคู่ต่อสู้จนล้ำเส้นเนี่ยนะไปเลียนบ่งเลียนแบบทำสัพยอกนู่นนั่นเนี่ยนะอาจจะโดนลงโทษจากผู้ตัดสินได้นะโทนี่สโคเนี่ยนะ ซี อี โอพรีเมียร์ลีกก็ให้สัมภาษณ์เตือนไปยังเหล่าผู้เล่นนะจ๊ะว่าก่อนหน้านี้นะมันมีประเด็นของเอลิมาน เอ็น ดี ไอ กองหน้าเอเวอร์ตันเนี่ยนะก็โดนใบเหลืองไปเพราะว่าดีใจขยับแขนไปเหมือนปีกนกนางนวลกระพือปีกเหมือนแบบเยาะเย้ยไบรตันไม่พอไมล์ลิวิสเกลลี่เด็กดาวรุ่งวัยแค่ สิบแปด ปีอาร์เซนอลยิงเข้าเกมซิตี้ลงไปนั่งทำท่านี้อ่านั่งสมาธิเหมือนที่เออร์ลิงบราวน์ฮาลานทำเนี่ยนะกลายเป็นว่าเขาก็ไม่อยากให้มีประเด็นแบบนี้รวมไปถึงก่อนหน้านี้นิวโมเปที่ทำท่าเจมส์แมดิสันเห็นไหมหรือเจมี่วาร์ดี้ที่ชี้ที่โลโก้พรีเมียร์ลีกแล้วชี้ว่าหนึ่งเลสเตอร์มีหนึ่งและชี้ไปที่แฟนสเปอร์ทุกคนบอกพวกคุณไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกคือศูนย์เนี่ยมันเป็นการยั่วยุแบบเป็นการเยาะเย้ยอะไรมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยแล้วแต่เคสนะโทนี่สโคบอกแบบนี้เขาบอกว่ากฎของ เอฟ เอ เนี่ยเขาระบุไว้ชัดเจนนะนะว่าผู้เล่นสามารถฉลองได้เต็มที่เมื่อทำสกอร์แต่ต้องไม่มากเกินไปและต้องไม่ให้เกิดการถ่วงเวลาการฉลองประตูในทางยั่วยุเย้ยหยันประชดประชันสัพยอกหรือสร้างความขุ่นเคืองโกรธแค้นเนี่ยจะโดนตักเตือนและลงโทษโดยผู้ตัดสินเออก็ต้องรอดูนะเจ้าตัวบอกว่าเราต้องรักษาสมดุลสิเราอยากเห็นประตูเยอะๆอยากเห็นการฉลองประตูด้วยท่านู่นนี่นั่นบางท่ามันตลกและบันเทิงแล้วคนเอาไปทำตามได้แต่มันก็ต้องมีเส้นอยู่ว่าคุณห้ามล้ำเส้นไปถึงขั้นเยาะเย้ยเย้ยหยันประชดประชันแดกดันสัพยอกหรือไปเลียนแบบไปทำสิ่งที่คู่แข่งทำไว้หรืออะไรแบบนี้มันจนเกินไปเราต้องจัดการกับเรื่องนี้อ่ะรอดูแล้วว่าใครจะเป็นคนโดนลงโทษกับการเยาะเย้ยถากถางด้วยท่าดีใจเออที่น่าสนใจนะไปดูกันที่แข้งชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเก้า ปีที่พักหายไปเนี่ยเกือบ สอง ปีเต็มเลยนะสำหรับเพรสเนลคิมเพมเบ้นะจ๊ะเซนเตอร์แบ็กของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะก็หายจากการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายกลับมาลงเล่นนะช่วยปารีสเชเนี่ยบุกชนะเลอมองในดิวิชั่นสามนะ สองศูนย์ เข้ารอบรองชนะเลิศเฟรนช์คัพไปเรียบร้อยนะจ๊ะคิมเพมเบ้เนี่ยเล่นนัดสุดท้ายเนี่ยกับโอลิมปิกมาร์เซย์ในลีกเอิงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม เกือบ สอง ปีเลยนะและเจ้าตัวบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายนะผ่าตัดเนี่ยเขาบอกว่ารอบแรกผ่ามาแล้วเหมือนมันไม่สำเร็จมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่าซ้ำอีกรอบโอ้โหได้แค่อ่านว่าผ่าซ้ำสองรอบนี่ยังขนลุกเกลียวเลยนะสุดท้ายเจ้าตัวลงไปแทนวิลเลียนปาโชในช่วงสิบนาทีสุดท้ายนะแล้วก็สวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยนั่นเองนะจ๊ะเจ้าตัวสัมภาษณ์หลังจบเกมนะที่หายไปเกือบสองปีเขาบอกว่าโอ้พี่คิมบอกเลยนะโอ้โหกว่าจะรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันนานมากเลยอะมีความสุขสุดๆเลยที่ได้ลงสนามอีกครั้งนึงเนี่ยนะตอนนี้รู้สึกดีมากและร่างกายก็ดีขึ้นเรื่อยๆมีอารมณ์ร่วมมี passion กับเกมมากๆการรอคอยการลงสนามเกือบสองปีเนี่ยมันเล่นเอาคิมเกือบบ้าเลยนะแต่คิมคือนักสู้นักรบและคิมสู้มาตลอดหลังจากนี้คิมจะลุยเต็มที่อ่าก็โชคดีที่หายเจ็บกลับมาขอให้ลุยให้เต็มที่และขอให้เจ็บซ้ำอีกรอบก็แล้วสำหรับ เพรสเนลคิมเพมเบ้นะจ๊ะไปดูกันที่ซุปตาสายแว้นอย่างเนย์มาร์จูเนียร์กันหน่อยนะก็ย้ายกลับไปที่บ้านเกิดเรียบร้อยกับซานเต็ง เต็งมันได้ต่อเดียวซานโต๊ดดิห้าต่อบ้าไงไม่ใช่เต้าปูปลานั่นแหละก็ลงสนามประเดิมอีกรอบหลังจากย้ายจากซานโต๊ดไป สิบสอง ปีนะในวัย สามสิบสาม ขวบตอนนี้เนี่ยนะก่อนหน้านี้เขาย้ายไปอยู่บาร์เซโลนาในปี สองพัน พันสิบสาม ก็ไปบาร์ซ่าไปเปแอสเชนะไปอัลฮิลานสุดท้ายกลับมาที่ซานโตสอีกรอบในเกมที่ซานโตสเสมอกับโบตาโฟโกไปหนึ่งต่อหนึ่งนะจ๊ะตัวให้สัมภาษณ์บอกว่าอธิบายไม่ถูกเลยนะการได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งและลงสนามอีกรอบหนึ่งกับทีมรักของเขาในวัยเด็กอย่างซานโตสนะเขาบอกแบบนี้ว่าเนบอกเลยว่าเนรักซานโตสเนก็บอกไม่ถูกว่ารักเพราะอะไรความรู้สึกค่ำคืนนี้มันเป็นความรู้สึกที่ก้าวลงไปอยู่ในสนามโจโจเนต้องการลงเล่นโจโจเนต้องการเกมเนยังไม่เต็มร้อยยังไม่ฟิตปึงฟิตปังแต่เนก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องลงเล่นหรือไปเลี้ยงไปโชว์โจโจแต่สุดท้ายเนรู้สึกว่าเนจะดีขึ้นในช่วง สี่ห้า เกมหลังจากนี้โจโจอ่าเดี๋ยวรอดูว่าจะดีขึ้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าโอ้สภาพที่ลงไปนี่แอบตุ้ยอยู่เหมือนกันนะสำหรับเนย์มาร์ตอนออกไปตอนนั้นปี สองพันสิบสาม ใส่เสื้อไซส์ L นี่กลับมาเที่ยวนี้สงสัยมี เอ็กซ์ แอล นะดูแล้วนะอีกคนนะจ๊ะที่เป็นรุ่นพี่ที่รักกันกับเนย์มาร์อย่างมาเชโลนะจ๊ะก็ประกาศแขวนสตั๊ดเรียบร้อยในวัย สามสิบหก ขวบนะโดยตำนานบราซิลและเรอัลมาดริดเนี่ยนะจ๊ะก็ลงเล่นกวาดความสำเร็จมาอย่างยาวนานตลอด สิบเก้า ปีที่ผ่านมานะก็โพสต์คลิปลงในโซเชียลมีเดียของตัวเองแล้วก็แฮชแท็กว่า เอ็ม สิบสอง หรือ เอ็ม สิบสอง นะจ๊ะก็บอกว่าเรื่องราวของมาในฐานะนักเตะมันจบลงตรงนี้แหละมายังสามารถมอบอะไรให้กับวงการฟุตบอลอีกเยอะเลยนะก็ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มาได้มาจากฟุตบอลนั่นเองนะเจ้าตัวเล่นกับฟลูมิเนนเซ่สมัยเป็นดาวรุ่งย้ายไปอยู่มาดริดปี สองพันเจ็ด ตอนนั้นอายุแค่ สิบแปด เองนะแล้วก็อยู่กับมาดริดเนี่ยสิบห้า ปีครึ่งนะจ๊ะลงเล่นเกิน ห้าร้อย เกมนะคว้าแชมป์เพียบไปหมดออกไปอยู่โอลิมเปียกอสปี สองพันยี่สิบสอง นะเล่นในพักเดียวยกเลิกสัญญาก็กลับไปเล่นฟลูมิเนนเซ่อีกรอบหนึ่งไปมีปัญหากับมาโนเมเนเซสเฮดโค้ชก็เลยโดนปลดออกจากทีมโดนยกเลิกสัญญานะจ๊ะเจ้าตัวก็เลยตัดสินใจแขวนสตั๊ดเรียบร้อยเลยนั่นเองนะขอให้โชคดีในเส้นทางต่อไปของมาเชโลนะจ๊ะตำนานแบ็กซ้ายทีมชาติบราซิลนะปิดท้ายที่เรื่องราวของมาริโอเลอมีน่านะจ๊ะกองกลางชาวกาบองไม่ใช่อย่างนั้นเออทีมชาติกาบองนะก็อำลาวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สกลับไปเล่นกับกาลาตาสรายอีกรอบด้วยค่าตัวสองล้านยูโรนะจ๊ะโดยเซ็นสัญญากับกาลาเนี่ยหนึ่งปีครึ่งนะหลังจากนั้นจะไปเซ็นสัญญากับแคลสแล้วก็ เอ บี Normal แล้วก็รวมไปถึงโปเตโต้ไม่ใช่วงดนตรีนั่นแหละและมีออปชั่นขยายได้หนึ่งปีนะจ๊ะก็กลับไปอยู่กับกาลาตาสรายอีกรอบหนึ่งหลังจากเคยเล่นในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แบบยืมตัวนะโดยในวัย สามสิบเอ็ด ปีเนี่ยเคยเป็นกัปตันทีมของวูฟด้วยในยุคของแกรี่โอนิลแต่ช่วงหลังเนี่ยไปมีปัญหากับจารอดโบเว่นแนวรุกเวสต์แฮมมีปัญหาไม่พอคุมสติไม่ได้คุมอารมณ์ไม่อยู่โมโหใส่เพื่อนและโค้ชของทีมก็เลยกลายเป็นว่าทะเลาะกับวิกตอร์เปเรล่าโค้ชใหม่นะจ๊ะก็เลยสุดท้ายลิฟปอกแขนไม่ให้ลงสนามแล้วก็ส่งตัวไปอยู่กับกาลาตาสรายเรียบร้อยนะโดยเจ้าตัวทิ้งสถิติกับวูฟไปที่ เจ็ดสิบเจ็ด นัดหกประตูและสี่แอสซิสต์อ่ะโชคดีในแดนไก่งวงก็แล้วสำหรับมาริโอเลมินา และนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันศุกร์สีฟ้าวันสุดท้ายของการลุยชีวิตพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ได้หยุดพักผ่อนแล้วก็ได้ชาร์จแบตกันเต็มเหนียวแล้วเพราะนั้นขอให้มีความสุขกับคลิปนี้เยอะๆกดไลค์กดแชร์กันไปติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะอีไขหลอดนะเหมือนเดิมจ้ะอวยพรให้กันมีความสุขมากๆในวันนี้นะใครเจออุปสรรคเจอเรื่องราวยากๆเจ๊ดำเป็นกำลังใจให้เสมอยิ้มกว้างๆสู้มันเข้าไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนทุกเรื่องนั่นแหละนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะและขอให้สุดสัปดาห์นี้เป็นสุดสัปดาห์ที่ดีของพวกแกทุกคนกันแล้วกันนะจ๊ะอ่ะตามนี้เย็นนี้เราติดตามนะหกโมงเย็นเจ๊ดำทอล์คคุยเรื่องคนที่อยากคุยกับ อี พี ที่คุยเรื่องฟุตบอลกับทีมรักรวมไปถึงทีมชาติไทย ของพี่โก้ดัสกรทองเหลาด้วยนั่นเองแฟนยูไนเต็ดเออช่วงนี้บ่นอุบเลยอ่ะเดี๋ยวรอชมรอแชร์หกโมงเย็นในเจ๊ดำทองนะจ๊ะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้จันทร์หน้าเจอกันใหม่ไปเว้ย